สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ รัฐบาลประยุทธ์มีสะเทือนแน่ ณัฐวุฒิเคลื่อนไหวแล้ว ลั่นกลองรบประกาศไล่ประยุทธ์อย่างเป็นทางการ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำคนเสื้อแดงได้โพสต์คลิปวิดีโอ พร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า กว่า สิบห้า ปีของความขัดแย้ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีอำนาจและโอกาสมากที่สุดในการแก้ปัญหาเป็นหัวหน้าคสช.อำนาจเบ็ดเสร็จ ห้า ปี เป็นนายกรัฐมนตรีที่ภูมิคุ้มกันเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก สอง ปีครึ่ง ล้มเหลวทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม นายณัฐวุฒิระบุต่อว่า กลวง ลวง กะล่อน หยาบคาย ไร้วุฒิภาวะ ไม่เคยยอมรับความผิดพลาด โยนทุกอย่างลงบ่าประชาชน หมดสภาพรับมือโควิด สิบเก้า วัคซีนน้อย คนตายเกลื่อนถนน กิจการพินาศสูญสิ้นความเชื่อมั่น ไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะยิ่งเลวร้าย คนไทยสิ้นหวัง นายณัฐวุฒิระบุอีกว่าขอประกาศขับไล่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พ้นตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ติดแฮชแท็กไล่ประยุทธ์ทุกแพลตฟอร์มสู้ด้วยกันครับ โดยก่อนหน้านี้นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อได้โพสต์ข้อความวิเคราะห์สถานการณ์ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยมีรายละเอียดดังนี้มีคนถามเรื่องพรรคร่วมจะถอนตัวจากรัฐบาล ผมตอบว่าถ้าอายุสภาเหลือสักหกเดือน อาจพอคาดหวังได้ แต่กับปีครึ่งที่เหลืออยู่ แต่ละพรรคคงเลือกกอดอำนาจไว้ ไม่ใช่เรื่องความหนักแน่นไม่ทิ้งกันอย่างที่อ้างหรอก เพราะตอนนี้ก็ปล่อยพลเอกประยุทธ์เป็นเป้าใหญ่รับเละคนเดียว ไม่เห็นพรรคไหนช่วยอยู่แล้ว ถ้าภูมิใจไทยถอนตัวเท่ากับแกงอนุทินหัวหน้าพรรคตัวเอง ซึ่งเป็นเป้าลำดับสองด้วย ส่วนประชาธิปัตย์ลอยตัว แต่อำนาจมันหอมหวานที่สำคัญคือ ยังหาจุดเปลี่ยนจากสภาพถดถอยไม่ได้ หรืออาจต้องแทนคุณที่คณะสามปอเคยอุ้มเป็นรัฐบาล การเมืองวันนี้ความทุกข์ยากสูญเสียของประชาชน ไม่อยู่ในสมการอำนาจ ความเปลี่ยนแปลงโดยลำพังกลไกสภาเป็นไปไม่ได้ นายกหมดสภาพกักตัวเองอยู่บ้าน ไม่พบหน้าประชาชน ไม่พูดคุยกับสื่อมวลชนกว่าครึ่งเดือนแล้ว ความเชื่อมั่นไม่เหลือ ผู้คนสิ้นหวัง ทางรอดจริงๆคือต้องเปลี่ยนแปลง อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติไม่พอ ต้องช่วยกันบอกพลเอกประยุทธ์ว่า อยู่บ้านหยุดเถอะเพื่อชาติ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น และแล้วก็มาตามนัด งานเล็กๆไม่มารอบนี้จัดระเบียบใหม่สังคมไทย เอาออกไปเลยค่ะ ประชาชนไม่มีจะกินแล้ว เดือดร้อนมาก คนตายทุกๆวัน รออยู่นะครับ ออกมาเติมความแข็งแกร่งให้ประชาธิปไตย เด็กๆรออยู่นะครับ ผมรอพี่ออกมาอยู่นะครับ พี่ณัฐวุฒิ ต้องออกไปชุมนุมแบบค้างคืนเลยค่ะ นี่ชุมนุมเป็นเวลามันก็เลยได้ใจ มันก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็เลิกค่ะ ถ้าเราออกไปชุมนุมแบบกินนอนจนกว่ามันจะลาออก ก็จะออกไป สู้ๆค่ะ ตอนนี้เอาทุกสีมารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันก่อนนะคะ ขับไล่ประยุทธ์ออกไป สู้ๆครับ ฝากความหวังไว้ทั้งประเทศเลยนะครับ ขอให้ขับไล่ให้สำเร็จด้วย ขอให้พระคุ้มครองกลุ่มม็อบ ไล่มันออกเสียทีเถอะ วุฒิภาวะความเป็นผู้นำไม่มีเลยสักนิด เพราะไอ้พวกบ้าอำนาจนี่แหละประเทศไทยถึงไม่เจริญ และประชาชนถึงอดอยากแบบนี้ เอามันออกไป ประเทศไทยจะได้เจริญ ความเป็นอยู่ของคนไทยจะได้ดีขึ้น ฝากความหวังด้วยค่ะ อยากเห็นอนาคต อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เอาความสุขของคนไทยกลับมา คนตายขนาดนี้ บ้านเมืองพังขนาดนี้ ประชาชนเรียกร้องอะไร ไม่เคยสนใจเลย หลับหูหลับตาพูด ชายชาติทหารไม่ทิ้งประชาชน ประยุทธ์ท่านเป็นนายกคนแรกของประเทศ ที่ประชาชนเกลียดมากที่สุด เพราะปล้นความสุข อำนาจมันหอมหวานซะเหลือเกิน ออกมาเยอะๆเลยครับ เพราะโควิดมันกลัวม็อบ ผมไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีคนติดโควิดจากม็อบสักคน งานนี้ฉีกหน้ารัฐบาลประยุทธ์ ทักษิณจ่อมอบโควิดนูตช่วยคนไทย เผยคุณสมบัติสุดแม่นยำ จี้รัฐอย่าดอง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชนินทร์ รุ่งธนเกียรติ รองโฆษกพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันยังคงรุนแรง เพราะยังปรากฏภาพประชาชน นอนตายอยู่ข้างถนน โรงพยาบาลหลักของรัฐประกาศปิดรับผู้ป่วยที่ไม่ได้นัดหมายไว้ล่วงหน้า ประชาชนต่อคิวรอเพื่อตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาคอขวดในการรับเข้ารักษาตัวของประชาชน ซึ่งปัญหาที่สำคัญคือความต้องการใช้การตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ สูงเกินจำนวนเครื่องที่มี ทั้งนี้ ดอกเตอร์ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้เคยเสนอให้รัฐบาลนำเทคโนโลยีโควิดนูต อาร์ ที พี ซี อาร์ Test มาใช้ในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีมีงานวิจัยรองรับว่ามีความแม่นยำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ สะดวกกว่า เพราะตรวจที่กระพุ้งแก้ม ขนาดเล็ก รู้ผลได้รวดเร็ว ภายใน เก้าสิบ นาที เพราะไม่ต้องนำเชื้อเข้าห้องแลบ สามารถดำเนินการที่ใดก็ได้ จึงกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ ให้ใช้เพิ่มศักยภาพในการตรวจได้รวดเร็ว ซึ่งเหมาะกับสถานการณ์การตรวจหาเชื้อโควิดในพื้นที่สีแดง สิบสาม จังหวัดเป็นอย่างมาก โดยขณะนี้โควิดนูตอยู่ระหว่างขั้นตอนการขึ้นทะเบียนอุปกรณ์การตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า กับองค์การอาหารและยา หรือ อย มาหลายเดือนแล้ว จึงอยากสอบถาม อย ว่าสามารถเร่งรัดดำเนินการขึ้นทะเบียนอุปกรณ์โควิดนูตได้เร็วขึ้นหรือไม่ เพื่อให้ประชาชนได้รับการตรวจหาเชื้อได้อย่างรวดเร็วในครั้งเดียว ลดภาระการตรวจหาเชื้อซ้ำ และแก้ปัญหาคอขวด ผู้ติดเชื้อรอการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น นายชนินทร์กล่าวว่าในรายการแคร์คลับเฮาส์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ดอกเตอร์ทักษิณยืนยันว่าสถาบันการแพทย์ในไทยได้ทดสอบประสิทธิภาพมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ขณะที่โควิดนูได้ผ่านการขึ้นทะเบียน อย ของสหรัฐแล้ว และใช้แพร่หลายในอังกฤษ รวมถึงประเทศอื่น แสดงให้เห็นว่าเครื่องนี้ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศมาแล้ว คนไทยจึงควรจะได้ใช้เทคโนโลยีนี้ด้วย ผมเชื่อว่าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนรัฐบาล และฝ่ายราชการจะต้องขจัดทุกปัญหาอุปสรรค เพื่อให้ประเทศหลุดพ้นจากวิกฤต สิบเก้า ไปให้ได้ ถ้าพลเอกประยุทธ์ลดทิฐิลง จะช่วยแก้ไขการระบาดของโรคได้มากกว่านี้ ฟังสิ่งที่ดอกเตอร์ทักษิณเสนอทางออกให้กับประชาชนไว้บ้างนะครับ เห็นแก่ตัวเองให้น้อยลง ทำเพื่อประชาชนให้มากขึ้น นายชนินทร์กล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ในช่วงหนึ่งของวงเสวนาในรายการ Care Talk Care Clubhouse ตอน Roadmap to New Normal วางเส้นทางสู่วิถีใหม่ที่คุณทักษิณได้เป็นผู้ร่วมดำเนินรายการนั้นได้มีการเปิดเผยความคืบหน้าของโควิดนูต อาร์ ที พี ซี อาร์ Test ที่เขาจะนำมาบริจาคให้คนไทย ผ่านทางมูลนิธิไทยคมระบุว่าขณะนี้รอการอนุมัติโดย อย เพราะที่ตรวจของ ดี เอ็น เอ นูตเป็น พี ซี อาร์ ถ้า อย อนุมัติจะบริจาคผ่านมูลนิธิไทยคม และเครื่องตรวจนี้สามารถตรวจโควิดพร้อมกันทีละ สี่สิบถึงห้าสิบ คน ถ้าเจอก็มาตรวจ Verify อีกที ใช้เวลา เก้าสิบ นาที ตรวจ on spot ได้ ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล ตั้งศูนย์ตรวจที่โรงพยาบาล ไม่ใช่คุยโม้ ไม่ขิงแต่เรื่องจริง เวลาตรวจ พี ซี อาร์ ทุกเครื่อง จะมี assay ของยี่ห้อนั้นๆ แต่เครื่องของ ดี เอ็น เอ Nude มี assay ของทุกเจ้า ดังนั้นโอกาสพลาดน้อยมาก โดยนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีจากกลุ่มแคร์ได้กล่าวเสริมอีกว่า ลองทดสอบสองที่ ที่โรงพยาบาลรามา และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มีเครื่องของ ดี เอ็น เอ Nude ประมาณ สิบ เครื่อง เพราะผลออกมาเป็นที่ประทับใจ นำไปใช้พิจารณาต่อได้พอสมควร ตอนนี้ผ่านจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ไปอยู่ที่อย.ถ้าผ่านเร็ว ก็จะช่วยได้เร็ว ตัวไม่ใหญ่ เป็นกระเป๋าหิ้วได้ จะทำให้การตรวจเชิงรุก มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนระดับผู้นำประเทศต้องเป็นแบบนี้สิ เสียสละเพื่อส่วนรวม คิดถึงประชาชนมาก่อน ประชาชนถึงจะรักและเคารพ ขอยกย่องท่านทักษิณ นายกของคนไทยค่ะ รักท่านนะคะ กลับมาช่วยคนไทยด้วยเถอะค่ะ ขอให้ผ่านค่ะ รักท่านทักษิณ ท่านห่วงประชาชนอย่างแท้จริง ถึงตัวอยู่ไกล แต่ใจยังห่วงคนไทย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ อยากให้กลับมาช่วยคนไทยไวๆจังเลยค่ะ สลิมอย่าเสอะมาขอละกันนะจ๊ะ แต่ท่านครับ ผู้นำของเรามันถือดีเด่น หยิ่งจองหองไม่รู้จะรับของที่ท่าน จะมอบให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คงไม่ผ่านง่ายๆแน่นอนเลยครับ เพราะเป็นของท่านทักษิณเสียตังค์ไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ครับ คนเก่งมีความสามารถก็อยู่ไม่ได้ คนไทยรักกันทั้งแผ่นดิน ก็มีท่านทักษิณนี่แหละค่ะ กลับมาช่วยประชาชนคนไทย ให้มีความสุข อุดมสมบูรณ์ ไร้โรคภัยเร็วๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี